ทุกวันนี้ครับคือมนุษย์เราเนี่ยเวลาที่เราจะทำอะไรเนี่ยเราต้องมีแรงขับเคลื่อน ตรงนี้ต้องยอมรับคือเราไม่สามารถที่จะลุกขึ้นออกมาใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีแรงบันดาลใจได้ แต่ทีนี้ปัญหาใหญ่ก็คือเราถูกอบรมสั่งสอนกันมาตั้งแต่เด็กให้มีแรงบันดาลใจที่เราจะผูกมัดไว้กับผลประโยชน์ของตนเอง คือหมายความว่าเวลาที่เราจะทำอะไรเนี่ยเราจะคิดถึงความสำเร็จของตนเอง ตรงนั้นนะครับมันทำให้เกิดปัญหาตามมามากมาย ทุกวันนี้ในโลกใบนี้เนี่ยที่กอบโกยทรัพยากรบางคนมีมากอาจจะใช้กัน10ชาติ20ชาติยังไม่หมดบางคนไม่มีกินเลยก็เพราะว่าเราขับเคลื่อนชีวิตที่เรียกว่าระบบตัณหาธรรมชาติของตัณหาเนี่ยครับคือเรามีอะไรไปเท่าไหร่เนี่ยมันจะเติมไม่เต็มเช่นเราอยากได้รถคันหนึ่งอยากมากๆแล้ววันหนึ่งที่เรามีสิ่งนั้นแล้วเนี่ยภายในระยะเวลาแค่ 3-4 เดือนหรืออาจจะครึ่งปีหรืออาจจะ1ปีของสิ่งนั้นก็จะจืดชืดนะครับมันทำให้เราอยากได้สิ่งใหม่ไปเรื่อยๆถ้าเราต้องการแบบนี้นะครับมันจะเป็นความต้องการที่ไม่รู้จบมันจึงเกิดการที่ทำไมในโลกใบนี้เนี่ยคนคนหนึ่งจึงมีทุกสิ่งทุกอย่างจำนวนมากบังเอิญว่าเขาเป็นคนที่มีศักยภาพในการครอบครองวัตถุสูงคือเขามีอำนาจในการหาเยอะแต่ตัณหาเนี่ยก็เยอะด้วยก็เลยเกิดการกอบโกยมนุษย์เราไม่ควรจะดำเนินชีวิตด้วยระบบของตัณหาเป็นแรงขับเคลื่อนเป็นเชื้อเพลิงควรจะใช้เรื่องของความเมตตาเรื่องของสมาธิเรื่องของความรักในหน้าที่การงานผมมักจะยกตัวอย่างเสมอๆนะครับเช่นห้องเรียนห้องหนึ่งมีนักเรียน2คนคนหนึ่งชื่อนาย A อีกคนชื่อนาย B นาย A เนี่ยเป็นคนที่อยากประสบความสำเร็จอยากสอบได้ที่1นาย B เนี่ยไม่ได้อยากสอบได้ที่1เลยแต่นาย B เนี่ยนะครับมีความรักในพ่อแม่เห็นว่าพ่อแม่เนี่ยทำงานเหน็ดเหนื่อยก็อยากให้พ่อแม่มีความสุขใช้แรงบันดาลใจตรงนั้นนะครับมาขับเคลื่อนในชีวิตการเรียนคือรับผิดชอบหน้าที่ให้ดีที่สุดในขณะที่นาย A เนี่ยไม่ได้สนใจเรื่องของความสุขของพ่อแม่หรืออะไรก็ตามแต่แต่นาย A เนี่ยสนใจว่าฉันจะต้องได้ที่1เท่านั้นคือมุ่งมั่นและทะเยอทะยานคำถามที่จะเปรียบเทียบก็คือสมมติว่ามีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยขอให้นาย A กับนาย B ไปติวเนี่ยเราจะเห็นว่านาย A เนี่ยจะไม่อยากติวเพื่อนเพราะว่ากลัวเพื่อนจะมาแย่งชิงที่1ในขณะที่นาย B เนี่ยไม่ได้สนใจเรื่องของที่1เขาสามารถที่จะแบ่งปันเพื่อนได้นะครับในขณะเดียวกันตัวเขาก็พัฒนาตนเองได้คือมนุษย์เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ความอยากมีอยากได้อยากเป็นในการที่เราจะประกอบอาชีพแต่เราสามารถเชื่อมโยงการงานของเราเนี่ยกับประโยชน์ของผู้อื่นเช่นเราตั้งคำถามว่าสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้นะครับมันเป็นประโยชน์กับใครบ้างมันไปช่วยเหลือใครบ้างระบบตัณหาเนี่ยนะครับมันมีความน่ากลัวตรงที่ว่าเมื่อเราอยากมีอยากได้อยากเป็นมากเกินความพอดีแล้วเนี่ยเวลากิเลสมันเข้าไปเนี่ยมันจะเข้าไปง่ายนะครับแต่เวลาที่คนเราจะซักฟอกกิเลสมันจะทำได้ยากมากที่สังคมของเรามีปัญหาทุกวันนี้เนี่ยนะครับเป็นเพราะว่าเราขับเคลื่อนเราสอนเด็กๆของเราตั้งแต่เล็กๆเนี่ยให้ขับเคลื่อนด้วยระบบตัณหาแม้แต่การแบ่งแยกนะครับที่1ที่2ไม่มีใครอยากได้ที่2ทุกคนอยากได้ที่1ห้องคิง ห้องบ๊วยต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับเราจับคนแยกเราสอนคนให้สนใจเรื่องของชัยชนะไม่มีใครอยากเป็นผู้แพ้ที่จริงมันต้องสอนว่าเราเกื้อกูลกันเราสอนเรื่องผู้นำเราสอนเรื่องผู้ตามจริงๆเราต้องสอนเรื่องความเป็นกัลยาณมิตรกันสอนในสิ่งที่ทำให้คนไม่แยกออกจากกันสอนในสิ่งที่ทำให้คนกลับมารวมกันไม่มีชีวิตที่ประสบความสำเร็จแต่มีชีวิตที่สงบเย็นเราลองจินตนาการดูว่าถ้าคนทั้งโลกเนี่ยสนใจชีวิตที่สงบเย็นมากกว่าชีวิตที่ประสบความสำเร็จเนี่ยโลกมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งการมีมากอาจจะไม่ได้จำเป็นเสมอไปเราอาจจะวัดกันที่การแบ่งปันที่มันมากกว่าก็ได้ ทั้งโลกเนี่ยเขาสอนให้เรามีมากที่สุดครับนี่คือบุคคลที่ประสบความสำเร็จแต่ในทางธรรมะเนี่ยนะครับไม่ได้วัดกันที่การมีมากที่สุดแต่วัดกันที่การสละละวางใครแบ่งปันได้มากกว่าคนนั้นมีความร่ำรวยมากกว่าเพราะฉะนั้นถ้าสังคมกลับมาใช้พลังงานขับเคลื่อนที่มันบริสุทธิ์กว่าคือความรักความเมตตาเนี่ยนะครับเริ่มจากตัวเราแล้วก็สอนคนใกล้ชิดเราสอนลูกหลานเรานะครับแนะนำเพื่อนฝูงเรารายการต่างๆนะครับประโคมข่าวเกี่ยวกับการที่ขับเคลื่อนด้วยความเมตตาโรงเรียนต่างๆสอนนะครับไม่ใช่เรื่องของความประสบความสำเร็จเพื่อตัวเองแต่สอนเด็กๆว่าตอนนี้ให้ตั้งใจเรียนโตขึ้นไปคุณจะได้ช่วยคนได้มากๆถ้าเราสอนเด็กแบบนี้ทุกคนโลกจะเปลี่ยน